อ้าวดาราใหญ่มาแล้วนุ่น
โอ้
ออฟแอป
คนดังคนดังไม่ได้
คนดัง
แอปแอป
คนดังคนดัง
แต่แกก็มานี่แหละ
ดังในเรื่องอะไรจับนมพิตตี้ เออจับนมขอข้าวกิน ออฟแอป มาทุกวันแหละก้องศรัณย์ทำ ทำกับข้าวให้ลูกค้า วี ไอ พี สิบกว่าคนนะ <coughs> ทุกวันทุกวัน มีทั้งผีเป็ดผีเป้า ช่วยกัน
ที่ตลาดรถไฟอุดรนะ
ช่วยกันช่วยกันเพราะว่า คนตกงานเยอะคนเร่ร่อนก็เยอะ วันนี้ไม่ได้นะแต่งหน้าเลยไม่มั่นใจเลย
ติดแมสไม่เป็นไรหรอก
ใช่ พรมแอลกอฮอล์ ทุกอย่างต้องสะอาดไง แต่มันไม่ใช่แบบอยู่ห้องแอร์เนาะห้องแลบห้องอะไร อันนี้แป้งนะคะแป้ง อันนี้ตำกุ้งสดจ้ากุ้งสดเจ็ดสิบบาทคนละครึ่งนะมีนะ
แล้วคนละครึ่งเลย
ได้เจ็ดแปดตัวเว้ยได้ได้ห้าตัวหกตัวแล้วแต่ไซส์แล้วแต่วัน สวัสดีค่ะโอ้ยกุ้งสดเนาะวันนี้เนาะ ไซส์ไม่ใหญ่มาก สวัสดีค่ะคนละครึ่งรับนะคะสวัสดีค่ะ ตำยำนี่ไง
ตำยำในครกเดียวกัน
ตำยำ เราไม่ตำมะละกอนะ ยำนี่ไงตำเครื่องไว้ก่อน generation ใหม่ไงส้มตำไอทีส้มตำยุคใหม่นะ ส้มตำ generation ใหม่นะคะตำยำในเวลาเดียวกันนะครับ แต่จะขัดใจคนเฒ่าคนแก่หน่อยฟันไม่มี <laughs> ของมะละกอเล็กๆนะคะได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือตำยำจริงๆนะนะครับ ส้มตำ generation ใหม่ gen ใหม่นะคะ ยำไปด้วยตำไปด้วยค่ะ นี่ได้เลยนะ เรียบร้อยนะวันนี้สื่อเยอะจังเลยปวดหัวมากสื่อรุมล้อม <laughs>